หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าต้นไม้ในทางชีววิทยาใช่ไหมครับ แต่ในทางคณิตศาสตร์ กราฟต้นไม้ไม่ได้มีใบหรือกิ่งหรอกนะครับ แต่มันประกอบไปด้วยจุดยอดและเส้นเชื่อมที่เรียงตัวกันอย่างมีแบบแผน ซึ่งเป็นกราฟชนิดพิเศษที่ไม่มีวงจร และสามารถเชื่อมโยงทุกจุดเข้าหากันได้ โดยไม่สับสน ไม่หลงทาง ในบทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกราฟต้นไม้กันให้มากขึ้นครับ ว่ามันคืออะไร มีคุณสมบัติอย่างไร และสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ทั้งในการคำนวณ การออกแบบโครงสร้างข้อมูล หรือแม้แต่ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราเอง ต้นไม้ คือกราฟที่สองจุดยอดใด ๆ มีวิถีเดินถึงกันได้เพียงวิถีเดียว หรือเป็นกราฟที่ไม่มีวัฏจักร แต่มีการเชื่อมต่อกัน ส่วนกราฟที่ไม่เชื่อมต่อกันหมด เรียกว่าป่า forest
ส่วนประกอบของกราฟต้นไม้ การเติบโตและแตกกิ่งก้านออกไปเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ หรือการแย่งต้นไม้มีองค์ประกอบดังนี้ ใบ จุดยอดที่มีระดับขั้นหรือดีกรีเท่ากับ หนึ่ง กิ่ง เส้นเชื่อมที่เชื่อมต่อใบ ราก จุดยอดใดจุดยอดหนึ่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาให้เป็นราก ความสูงของจุดยอด vertices height จำนวนเส้นเชื่อมบนวิถีถึงจุดยอดใด ๆ ถึงราก ความสูงของต้นไม้ หมายถึงความสูงของใบที่มากที่สุด
องค์ประกอบกราฟต้นไม้ หนึ่ง. ใบ คือโหนด C J และ I ซึ่งมีค่าดีกรีเท่ากับ หนึ่ง สอง. กิ่ง คือเส้นเชื่อมทั้งหมด สาม. ราก คือโหนด R สี่. ความสูงของจุดเช่น นับเส้นเชื่อมตั้งแต่โหนด R ถึงโหนด E เท่ากับ สอง เส้นเชื่อม ห้า. ความสูงของต้นไม้จากราก R ถึงใบที่อยู่ระดับมากที่สุดคือโหนด J เท่ากับ ห้า ระดับชั้น ประเภทกราฟต้นไม้ ตัวบ่งบอกลักษณะเฉพาะของการจัดวางจุดยอด และการวาดเส้นเชื่อมต่อ การใช้งานหรือแก้ปัญหาในมุมมองที่แตกต่างกัน สามารถแยกกราฟต้นไม้เป็น สาม ประเภท หนึ่ง. ต้นไม้ทอดข้าม spanning tree สอง. ต้นไม้มีราก root tree สาม. ต้นไม้ย่อย subtree ต้นไม้ทอดข้าม หรือ spanning tree หมายถึง กราฟย่อยของกราฟใด ๆ ซึ่งมีลักษณะเป็นต้นไม้ และมีจุดยอดทุกจุดของกราฟ เป็นจุดยอดทุกจุดของต้นไม้ด้วย ต้นไม้มีราก หรือ root tree เป็นต้นไม้ที่ถูกกำหนดให้จุดยอดหนึ่งจุด ถูกกำหนดให้เป็นรากหรือ root ซึ่งสามารถกำหนดทิศทางให้กับเส้นเชื่อมต่างๆ ได้อย่างเป็นธรรมชาติ โดยอาจเป็นทิศทางที่ชี้เข้าหาราก หรือออกจากราก กำหนด T และ R ที่มี R เป็นราก ต้นไม้ย่อยหรือ subtree หมายถึง กราฟย่อยของต้นไม้ เป็นส่วนย่อยที่ต่อจากจุดยอดที่สนใจ ทำให้เห็นโครงสร้างหรือกลุ่มที่สนใจว่ามีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันของแต่ละกลุ่ม
ลักษณะเฉพาะของต้นไม้ ทฤษฎีบท หนึ่ง ให้ T เป็นกราฟที่ไม่มีวงวน กราฟ T เป็นต้นไม้ก็ต่อเมื่อ จุดยอด สอง จุดใด ๆ ใน T เชื่อมโยงกันได้ด้วยวิถีเพียงวิธีเดียว สอง ให้ T เป็นกราฟที่มีจำนวนจุดยอดเป็น n จุด กราฟ T เป็นต้นไม้ ก็ต่อเมื่อกราฟ T ไม่มีวัฏจักร และมีเส้นเชื่อม n ลบหนึ่งเส้น สาม ให้ T เป็นกราฟที่มีจำนวนจุดยอดเป็น n จุด กราฟ T เป็นต้นไม้ ก็ต่อเมื่อกราฟ T เป็นกราฟเชื่อมโยง และมีเส้นเชื่อม n ลบหนึ่งเส้น สี่ ถ้า T เป็นต้นไม้ที่มีจุดยอดอย่างน้อย สอง จุด แล้วกราฟ T จะมีดีกรีหนึ่งอย่างน้อย สอง จุด ห้า ป่าประกอบขึ้นจาก T มากกว่า หนึ่ง ถ้า G เป็นกราฟแบบไม่มีทิศทางเชิงเดียว เรียกว่าป่าได้ ก็ต่อเมื่อ G นั้นไม่มีวัฏจักรเชิงเดียว ดังนั้นต้นไม้ต้นเดียวอาจเรียกว่าป่า
แบบจำลองต้นไม้ โครงสร้างข้อมูลนามธรรมที่มีลักษณะการเรียงเป็นกิ่งก้าน สาขา แตกแขนงออกไป ไม่มีวงวน สมาชิกจะถูกเก็บในประเภทข้อมูลชนิดวัตถุหรือโครงสร้างของโหนดหรือโหนด ตัวแปรเก็บตัวชี้ไปยังโหนดอื่น ๆ ต้นไม้ในการจัดการข้อมูล การเปรียบเทียบกันได้ของค่าตัวเลขอย่างรวดเร็ว การเรียงลำดับความสำคัญของข้อมูล การค้นหาในโครงสร้างต้นไม้ การจัดลำดับความสำคัญด้วยการสร้างตาราง การจัดการค้นหาอย่างรวดเร็ว